เฮ้ย ก็เงินที่ได้จากการพนันน่ะมันไม่ยั่งยืนไง เรื่องแค่นี้ไม่ต้องให้มานั่งอธิบายก็น่าจะเข้าใจได้ด้วยตัวเองนี่ใช่ไหม แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะคุณผู้ชมรู้ไหมมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเลือกเส้นทางเดินชีวิตนะครับ กว่าพี่ซันจะได้มานั่งทำรายการอย่างทุกวันนี้ก็ต่อสู้กับตัวเองพอสมควรว่าเฮ้ยเราจะใช้ทักษะความสามารถนี้หาเงินหาทองให้ตัวเองรวยไปเลยดีไหมวะ หรือว่าเราจะใช้มันเพื่อประโยชน์ต่อสังคมมาเตือนภัยผู้คนว่าเอออย่าเล่นการพนันนะมันโกงได้นะพร้อมทั้งสาธิตการโกงให้ดูอย่างทุกวันนี้นะครับ ก็มานั่งคิดว่าเราอยากรวยหรือเปล่าอยากนะครับไม่ใช่ว่าเป็นคนดัดจริตโอ้ยผมไม่ได้เห็นเงินสำคัญนะผมมีเท่านี้ก็พอแล้วพอเพียงไม่นะครับพี่ซันอยากรวยเหมือนคนอื่นๆอยากมีคฤหาสน์ใหญ่โตอยากมีรถหรูอยากมีเมียเป็นสิบสิบคนเหมือนกันนะครับ แต่พอมาดูนิสัยตัวเองอ่ะโดยพื้นฐานธรรมชาติแล้วพี่ซันเป็นคนรักสันโดษนะครับชอบความสงบอ่ะไม่ชอบวุ่นวาย ก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเรามีบ้านเป็นคฤหาสน์แล้วต้องมานั่งหวาดระแวงว่ามันจะมีใครมายิงกราดบ้านกูตอนกลางคืนหรือเปล่าวะหรือว่าไอ้ลูกน้องที่เราเลี้ยงไว้มันจะทรยศหักหลังเราหรือเปล่า ถ้าอยู่ด้วยความหวาดระแวงแบบนั้นพี่ว่าไม่น่าจะมีความสุขได้นะครับแต่อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมต้องเข้าใจว่าเส้นทางของนักพนันน่ะมันสร้างศัตรูเยอะนะเงินที่ได้มามันก็ไม่อยู่กับเรานานนะครับอย่างที่เขาเรียกว่า easy come easy go ได้มาง่ายก็เสียไปง่ายนะครับ เวลาเราอยากจะได้เงินจากใครอ่ะขอให้ได้มาด้วยความสุจริตดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราได้มาโดยการคดโกงหรือว่าได้มาจากการเพียงพล้ำของเขาแล้วอ่ะเขาจะตามมาเอาคืนหนักกว่าที่เราเอาของเขามาอีกนะบางทีนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจเออทำรายการนี้ดีกว่าคนก็ให้การตอบรับดีมากนะครับ ว่าโอ้ยผมหมดไปเยอะนะมาฟังพี่ตาสว่างเลยบางคนไม่เคยเล่นก็ได้รู้พิษภัยก็ไม่เข้าไปเล่นนะครับก็ดีใจมากที่ได้เป็นประโยชน์ต่อสังคมไม่มากก็น้อยนะ ก็ยืนยันจะทำต่อไปนะครับก็คอยติดตามชมรายการอย่าเล่นพนันมันโกงได้นะนอกจากรายการมายากล ของพี่แล้วก็จะมีรายการนี้นะครับ เวลาใครขออะไรมาถ้าพี่ตันทำได้ก็จะทำให้หมดนะไม่ใช่แต่เฉพาะไพ่นะครับทุกเกมการพนันน่ะมันโกงได้หมดนะเขามาทำธุรกิจการพนันเขาไม่ได้มาทำสังคมสงเคราะห์ให้คุณรวยนะครับคุณอย่าไปคิดว่าเขาจะมาแจกเงินคุณนะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วจงคิดไว้ตรงนี้นะเล่นสนุกสนุกกับเพื่อนฝูงสันทนาการได้แต่ถ้าเล่นหวังรวยหมดตัวแน่นอนนะครับ ชมมายากลช่องพี่ซันได้สนุกดีกว่าครับ